มันควรจะดันมา สีตัวไว้คนเดียว
บ่
มันเป็นตอนที่โอ้ย
มันเป็นเสียงเป็นมาเขาห้องน้ำบ่
เปียกแล้วมันจากสูง
ได้ยินอยู่เนี่ยเสียง น้ำตกช่วงประมาณตี 3นี่
ห่วย
ตี 3มันเป็นผู้เป็นบ่
โค้งเลข 9 เนี่ยฮะหักศอก
นะครับ เดี๋ยวจะลองชิม จุเนื้อนะ การตอนนี้อยู่ที่ปตทยางตลาดนะครับ เดี๋ยวแผนการวันนี้นะ เราจะเดินทางไปที่ไร่ลุงหนึ่งนะครับอำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยนะครับ ก็ใช้เส้นทางวิ่งจากนี่ขึ้นไปถึงตรงอำเภอน้ำหนาวนะครับ ถนนหมายเลข2216นะครับ เอาเลยครับพี่ แล้วเดี๋ยวยังจะเดินทางต่อไปที่ด่านซ้ายนะครับ แล้วก็เข้าไปที่นาแห้วยังไงไปรอชมบรรยากาศเส้นทางสวยๆครับ
ออกมานานหรือยังครับนนท์
นานแล้ว
นานแล้วคือมารอผมใช่ไหม
ไม่เอาไปเลย
โอ้ยเอาตังค์ด้วยดิ
ไม่เอาไม่เอาของฝากของฝาก
เอาเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นอนนาแห้ว
ถ่ายรูปไปให้น้าเล็กดูหน่อยดิ ใครไม่ได้รูปไม่ต้องมาไม่ได้มานะทริปนี้นะทุกคน 1 2ขอบคุณนะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปครับผมมาแล้วมาแล้ว
ไว้มากูรบกวนใหม่
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ กัน โอ้ยิ้มแป้นเลยวันนี้
ก็อากาศร้อนนะครับ แวะเติมพลังกันที่อเมซอนนิดนึงนะครับก่อนที่จะเดินทาง ขึ้นสู่ น้ำหนาวนะครับ วันนี้เราจะวิ่งเส้นถนนที่ 2216 นะ แล้วก็จะลงไปต่อที่เส้น 21 นะครับ เพื่อวิ่งเข้า อำเภอด่านซ้ายนะครับ แล้วก็ยาวๆเข้าผ่านภูเก้างอมในช่วง 3-4 โมงนะ วันนี้ยังไงต้องทันช่างภาพที่ภูเก้างอมนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ภาพสวยๆ ยังไงเราเดินทางกันต่อฮะ
เอาละครับเป็นอีกจุดชมวิวหนึ่งบนถนนหมายเลข 2216 นะครับก็ลงเนินมาจะเป็นบริเวณเห็นผาแบบนี้นะสวยๆเลยนะครับ โอ้ถือว่ามาเร็วนะ
เร็ว
เร็วนะเราเพิ่งจอดแป๊บเดียวเอง นะครับ นี่เลยนะบริเวณหัวโค้งตรงที่เขาทำถนนพอดีนะครับ เดี๋ยวรออีก2คันกำลังลงเนินมา นี่ เป็นไงบ้างครับฮายาบูซา
สุดยอด
คนอื่นเขาเติมน้ำมันแค่คันละพันคันนี้เท่าไหร่ละ
ไม่ถึง20
2,000 แล้ว
ไม่ถึง20
เหลือเงิน5 บาทนะครับ
โอ้ยกินไม่ถึง20ดิ มันจะมีตังค์จ่ายก๋วยเตี๋ยวไหมเนี่ย
เพื่อนๆที่ขี่ฮายาบูซาคอมเมนต์หน่อยนะวิ่งมาแค่ประมาณสัก420กิโลเนี่ยเติมน้ำมันไป
2,000
เกือบ 2,000 แล้วนะครับ3ถังแล้วนะถังละ500ซึ่ง มันปกติป่ะสำหรับคนขี่ฮายา วิ่งแค่130เนาะ
เออ
ประมาณนั้นเองนะ
30บางทีก็ 160
ไม่ได้ขับเร็ว ยกเว้นช่วงไล่อะมันก็มีนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเขาอยากรู้ว่ามันปกติไหมนะฮะ
นิดเดียว
แต่เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันดีกว่า นี่นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว อ่ะคุณเบนซ์คุณจะไปบ้านใครอะผมให้คุณเลือก
ฮะ
เนี่ยป้ายคุณดูป้ายเนี่ยคุณจะไปบ้านใคร
บ้านกิ๊ก5บ้านเมียน้อย9บ้านเมียหลวง 50
เกตมึงไปบ้านไหนมึงมาชี้ป้ายดิ
บ้านกิ๊กดีกว่าใกล้ดี
โอน ไม่มีเงินเติมน้ำมันแล้ว
อันนี้กูไม่ไปกูไม่มีเงิน
แม่งไกลนะบ้านไม่หลวงไกลจริงนะ
ไม่เอา
ไปบ้านกิ๊ก
ไปบ้านกิ๊กดีกว่า
ไปครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ตอนนี้เราพาน้องพาไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วย
เอาไปนั่งเก้าอี้ได้ไหมอ่ะปวดขา
ไม่ไปผ้าลาชิบหาย
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะน่ากินอ่ะ ครูเบนซ์ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
โอ้ยอยากกินอ่ะเอาอันนี้อันหนึ่งครับ
อ่ะพิมพ์จด ก็ร้านนี้เขาจะมีหลายๆโซนนะไม่ว่าจะเป็นนั่งโต๊ะนะครับ เนี่ยห้อยขาเล็กๆแล้วก็ห้อยขาลงบริเวณด้านล่างจะเป็นแม่น้ำนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับเมื่อกี้ก็ฝนตกนะ น้ำก็เลยอยากเป็นสีแดงนิดนึงนะครับ จริงบรรยากาศตรงนี้ก็สวยนะถ้าเป็นช่วงที่น้ำไม่ได้สีแดงอย่างนี้นะครับ เนี่ยผมไม่เคยมานะผมผ่านครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะครับตั้งแต่มาทับเบิกแรกๆเลยหลายปีแล้วนะครับเกือบ10 ปีแล้ว เมนูแรก ก๋วยเตี๋ยวรวมนะ ไม่รู้รวมอะไรมาบ้างเห็นเนื้อกับไก่ปีกไก่เล็กๆอะไรเงี้ย เนื้อเปื่อยนะครับมีลูกชิ้นแล้วก็เนื้อสด นี่นะครับ ข้าวเรา กะเพราทะเลนะมาแล้ว เดี๋ยวลองชิมดูว่าอร่อยไหม คุณเป็นได้อะไรไหนกะเพราทะเลดูสิ
แบบเปิดพิสดารใช่ไหม
ให้กล้องดูหน่อยดิ เป็นไงหิว
ว้าวว้าวว้าว
หิวหรือน่ากิน <laughs> มีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ตั้งแต่ออกคลิปมาจนถึงเวลานี้นะครับ เสียบอะแดปเตอร์ไมค์เข้าที่กล้องแล้วนะครับแต่ไม่ได้เอาสายไมค์ที่อยู่ในหมวกกันน็อกเสียบเข้าไปนะครับกลายเป็น ไม่มีเสียงนะครับเพื่อนๆโคตรตลกเลย เนี่ยเรื่องเสียบสายตรงนี้ตั้งแต่มานะ <laughs> โคตรตลกเลย
ว่าคือคนเดียว
ไปเดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับจะถึงด่านซ้ายแล้วเดี๋ยวเราซื้อของที่ด่านซ้ายเติมน้ำมันแล้วก็เดินทางเข้านาแห้วกัน เด็กๆก็ตลอดทางเลยนะครับมีให้เห็นทั้งถนนเลยนะครับให้บีบแต่สามชาเหมือน10 ล้อโอ้โหพี่ทำไม่ได้น้องตาพี่ไม่ได้เป็นแต่ลมนะฮะ เอ้า เพื่อนคุณนะครับ อ๋อจับมือหน่อย <laughs> เรามาถึงแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย นะครับ ก็บริเวณจุดชมวิวก่อนเข้า ด่านซ้ายนิดนึงนะครับเพื่อนๆเนี่ยบริเวณโค้งตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีไหม นะพอมันมีแดดแล้วมันเหมือนมันต่างจากตอนฝนตกนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมันถังสุดท้ายละกดสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าเข้าที่พักกันหาตลาดนัดเดินกับข้าวไปกินนะเราไม่ต้องทำข้าวกันวันนี้นะฮะ แต่วันนี้จะต้องมีย่างเสือใช่ไหม จะร้องไห้นะแต่ไส้กรอกวันนี้ต้องมีแน่นอนเย็นนี้นะครับ ไป นะครับด้านหน้าเรานะครับมาถึงแล้วนะภูเก้างอมนะครับ วู้ฮู้ วิวโคตรสวยอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะ แวะชมวิวกันก่อนนะก่อนที่เราจะลงไป นี่นะครับเขาทำที่จอดรถใหม่แล้วนะเพื่อนนะ สะดวกสบายนะครับ นี่ครับทุกคนภูเก้างอมครับ นาแห้วนะครับ โค้งเลข9เนี่ยฮะหักศอก สวยมาก บรรยากาศเหมือนทางภาคเหนือเลยฮะเขาก็อย่างว่าแล้วมันติดกับเหนือนะ ตรงนี้ก็สวยนะครับเป็นตัว S นะฮะ ต้นไม้เยอะไปหน่อยตรงนี้ กำลังลงสู่พื้นราบนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวจะขึ้นเขาใหม่อีกรอบนึงนะครับเพื่อที่จะไปจุดกลางเต็นท์นะฮะ เอาละครับเราก็มาถึงทางเข้าแล้วนะครับภูหัวฮ่อม นะครับเลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะครับไปทางน้ำตกตัดเหืองนะเพื่อนๆนะ นี่ครับขึ้นเนินมาจะมีป้าย ใหญ่ๆอยู่ขวามือแบบนี้นะครับก็คือภูหัวฮ่อมนะครับนี่เลย หน่วยพิทักษ์ อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายที่1นะครับทุกคน กรมอุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่านะครับ นี่เลยนี่เลยถึงแล้วถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะแบ่งย่างครึ่งหนึ่ง
อีกครึ่งหนึ่งด้วยค่ะ
เก็บไปกินที่บ้าน
อะไรอ่ะ
พูดเล่นไว้กินพรุ่งนี้ไงเคียง
ไม่ค่อยมาโอมดีกว่า
ออมไส้กรอกนะ มันทำได้เหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยนี่ไง
พูดยี่อะไรเนี่ย
มาแล้วอาจารย์เริ่มมาแล้ว
ไงทุกคน
อ๋อเขาห่อแบบนี้เหรอ
ถ้ามันกริปมันจะ
เดี๋ยวเราห่อแล้วเราก็จะย่างนะครับ แล้วเราก็ปล่อยให้มันเดี๋ยวมันสักพักมันก็จะมีน้ำออกนะครับ โอเค เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ เป็นการลงไปขโมยเงาะนะครับ เจ๊ต่ายนะครับทุกคนนี่เลย ฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วบ่ นี่ครับสดๆจากต้น ขอเขาแล้วบ่นะ
สร้างไม่ใช่เหรอ
เอาขึ้นมาแล้วก็แล้วฮะบอยางขึ้นมา
ไม่สิตกหนีจากสีแดงยางเมาหนีเอาลองเบิ้งหน่วยหนึ่งกันเลยไหม
ไหน สดไหม
นี่เราจะมารีวิวเงาะนะครับ
ชิมดูครับชิมดูครับ
ก็น่าจะสุกนะ ผมเพิ่งเด็ดมาเมื่อกี้ปึ๊บปึ๊บ
โอ้โห หวานปะ
ลูกอุ่นไม่เล็กด้วย ไม่เล็ก
เม็ดเล็กใช่ไหม โอ้โหกับบรรยากาศข้างหลังอ่ะดูดิ โอ้โห
ดูแดงๆสำๆเนี่ย
ไปอุ้ยสีสวยเนาะ
สวยดิ ขอพ่นซี่เทียมยานี่
มันได้อยู่แต่ว่าคุณต้องมีทักษะมาก ขออนุญาตดูนะครับ คุณก็ไม่ต้องส่อง
อันนี้จะปรุงยังมาเนี่ยนี่นะ ผงสวด
ผงชูรส
เอาใส่นี่จักหน่อย
ได้
ตักมาใส่
ใส่เลยย้อนเลยอาเจกู
อืม
มึงผ่อนขวดเป็นไง
เออ เขาฟรี <laughs> จะไม่ดีได้ไง
เดี๋ยวเอาเขาไว้ก่อนทางบิ๊ก ไปได้ว่าของข่อย ปืนบ่ล่ะ
แม่น
โคเล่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 
เอาพกเดียวพอแล้ว
เอ้าเดี๋ยวแต่เจ้าข้อยก็บ่เคยเฮ็ดอุ้ยใส่กรอบบักห่าดีไหม
บ่ไหมบ่ไหม ลืมบอกไฟคุณมีไฟไหม
มี
แค่หลากบ่หลากมึง
ใช่
กูนี่ละ
ที่บ้านผมจะมากินที่นี่
เนาะ
เสียดายนะน้องเราน้องชายเราไม่ได้มาด้วย
ถ้าวิธีมีทางอยู่แถวนี้เนาะโอ้ยบ้านนี้คนเขาบ่เคยเห็นจังซี่บ้านเฮามันติดน้ำโขงเนาะ แล้วก็ภูมันโล่มเนาะ
นี่ครับ น้ำจิ้มซอยจุนะฮะโดยครูเบนซ์นะครับห้ามรีบ นะเดี๋ยวลองนี้จะลองกินว่าผม ไม่เคยกินนะครับ ตับนะฮะ นี่นะครับ แซ่บใจไหม อร่อย
ชุดคิดสั่งได้นะครับสั่งได้
อร่อย
สูตรจังหวะเราขาย
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ซื้อมาจากบ้านเลย
เอากูเอามาในขวดกูนะ
โอ้
อันนี้เป็นตับนะคุณบอลเขาเรียกว่าตับหวาน
เหรอ
ใช่ เมื่อกี้กินเนื้อหรือกินตับ
ทั้งสอง
ไม่คักค่อยว่า
ตับมันมีความแบบ
มันหวานหวานนุ่มๆ กระดึดกระดึด
สุดยอดนะเมนูแรก จอจุนะครับ
เขาขัวไล่บนเนาะช่วงนี้เนาะ แต่สุดยอด
ข่อยนี่บ่เคยกินไม่เคยเลย
ลาคุณ มึงเคยกิน
บ่ตับข่อยบ่กินไม่เสียเลย เนื้อกินดู
บ่เคยกินบ่ได้กินบ่
แต่ตับมันกึดๆเลยนะ texture มันแบบดีอ่ะ
บ้านเราไม่ค่อยมีนะ เขาไม่ค่อยให้
อร่อยไงใช่ไหม
มาข้างบนอ่ะ ไอ้หน่อย หัวตับมันเนาะ
มอก มอกมอกมอก